ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ชุมชนบ้านหินสองก้อนครับประชากรส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชาวไทยพวนครับบรรพบุรุษอพยพมาจากเมืองเชียงขวางและพื้นดินที่นี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นดินสีขาวดังนั้นที่นี่จึงเป็นแหล่งผลิตดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับ
สภาพโดยทั่วไปของชุมชนบ้านหินสองก้อน เป็นชุมชนเมืองผสมชนบท โดยมีประชากร 3,120 คน มีจำนวนครัวเรือน 1,361 ครัวเรือน ประกอบอาชีพรับราชการ ลูกจ้าง เกษตรกร และทำดินสอพอง โดยมีกำนันอภิชาติโลสุวรรณเป็นผู้นำชุมชน
โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 จัดขึ้นเพื่อพัฒนาชุมชนและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้อยู่ดีมีสุขโดยยึดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สำหรับวัดซากแห่งนี้ครับมีพระมหาธนงศักดิ์ฐานุตโมเป็นเจ้าอาวาส
จากการดำเนินงานขับเคลื่อนโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้ากลไกการขับเคลื่อนในทุกระดับสนับสนุนการเผยแผ่หลักศีลห้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยรูปแบบและวิธีการขับเคลื่อนวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ เช่น กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ โครงการสวดมนต์สร้างสุขสันติวันธรรมสวนะ โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน เราทำดีด้วยหัวใจ กิจกรรม Kick Off และกิจกรรม Big Cleaning Day โครงการตำบลปลอดสารเสพติด โครงการฝึกอบรมสำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมรณรงค์ลดปัญหาไข้เลือดออก โครงการส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีภายในชุมชน โครงการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการธนาคารน้ำใต้ดินในหมู่บ้าน โครงการและกิจกรรมที่ดำเนินการร่วมกับหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล อบต.มีการจัดตั้งหน่วยอบรมประชาชนตำบลถนนใหญ่ที่วัดซาก เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนในชุมชนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน จากภารกิจหลักทั้ง 8 ด้านให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์นานับประการ เกื้อกูลสงเคราะห์ อนุเคราะห์ เพื่อความมั่นคงยั่งยืนของประชาชน จากการดำเนินงานขับเคลื่อนโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าในการสนับสนุนเผยแผ่หลักศีลห้าในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยรูปแบบและวิธีการขับเคลื่อนวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ ด้านศีลธรรม วัฒนธรรม กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ด้านสุขภาพอนามัย ตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ตรวจสุขภาพ ให้ความรู้ รณรงค์การเลิกสูบบุหรี่ ชุมชนปลอดบุหรี่ ด้านสัมมาชีพ มีโครงการสร้างอาชีพในชุมชน โครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ดินสอพอง กิจกรรมของดีบ้านฉัน ไข่เค็มดินสอพองศรีสกุล สุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปลพบุรี กิจกรรมทำตะกร้าสานจากพลาสติก ด้านสันติสุข ด้านศึกษาสงเคราะห์ มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน จัดการเรียนการสอนนักธรรม ด้านสาธารณสงเคราะห์ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัด ด้านกตัญญูกตเวทิตาธรรม จัดกิจกรรมประเพณีต่างๆ ด้านสามัคคีธรรม กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านปัญหายาเสพติด กิจกรรมที่สนับสนุนการดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ของหมู่บ้าน ตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม ดังนี้ กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 1 ให้วัดเป็นเขตอภัยทาน ห้ามซื้อขายค้าชีวิตสัตว์ กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 2 กิจกรรมกองทุนหมู่บ้าน เพื่อเป็นแหล่งทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุน พัฒนาอาชีพ สร้างงาน มีกองทุนขยะรีไซเคิล กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 3 กิจกรรมกันไว้ดีกว่าแก้ ให้ความรู้แก่เยาวชนเรื่องการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 4 กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี เพื่อลดละเลิกอบายมุขต่างๆ กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 5 กิจกรรมหมู่บ้านต้านยาเสพติด โครงการเสวนาปัญหายาเสพติด เป็นการลดปัญหายาเสพติดให้กับชุมชน
สำหรับอัตลักษณ์ของหมู่บ้านหินสองก้อนเกิดจากวิสัยทัศน์ของผู้นำท้องถิ่น ร่วมมือกับปราชญ์ชาวบ้าน ในการผลิตคิดค้นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นอัตลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าสานจากพลาสติก หรือแม้กระทั่งการผลิตดินสอพอง ดินสอพองของหมู่บ้านหินสองก้อนนี้ ถือเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดและมีคุณภาพที่สุดของประเทศไทยครับ อีกหนึ่งประโยชน์ของดินสอพองนั่นก็คือการทำไข่เค็มดินสอพองครับ ซึ่งไข่เค็มดินสอพองนั้น ถือเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดลพบุรี และบ้านหินสองก้อนแห่งนี้ครับ ถือเป็นแหล่งผลิตไข่เค็มดินสอพอง ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้า ไข่เค็มดินสอพองศรีสกุลครับ มาถึงที่นี่แล้วจะพาทุกท่านไปชมขั้นตอนของการผลิตไข่เค็มดินสอพองกันครับ ดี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  การร่วมมือร่วมใจกันของคณะสงฆ์และชาวบ้านตำบลถนนใหญ่ทำให้ประชาชนที่นี่มีวิถีชีวิตอย่างมีความสุข เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ภายใต้วิถีพอเพียง โดยมีศีลห้าเป็นเกราะกำบังครับ
ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโท มโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตพบทางสุขใจ มีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตสมปรารถนา ทุกหมู่บ้านรักษาศีลห้า สังคมน่าอยู่ อย่างยืน